สวัสดีค่ะ covid -19 อาจจะยังอยู่กับเราอีกชั่วระยะหนึ่งนะคะ ไม่ต้องตื่นตระหนกมากเกินไป แต่อย่างไรก็ตามเราก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนเดิมนั่นแหละนะคะ วันนี้ก็มีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆที่คิดว่าได้ใช้กับตัวเอง แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสลองฟังดูนะคะ เพราะว่าจะเป็นประโยชน์ในการป้องกันหลายๆอย่าง อันดับแรกนะคะ ก็อาจจะต้องรบกวนนิดนึงนะคะ ตัวเองเป็นคนชอบใส่แหวนค่ะนะคะ แล้วก็รักแหวนที่ใส่มาก แต่ช่วงนี้คิดว่าไม่ใส่แหวนดีกว่า ด้วยเหตุผลว่าอะไร ด้วยเหตุผลว่าเวลาเราล้างมือด้วยเจลล้างมือหรือแอลกอฮอล์ก็ตามแต่เนี่ย ถ้าเรามีแหวนอยู่กับตัวเราเนี่ยนะคะ ถ้าเรามีแหวนเนี่ย เวลาเราใช้นึกภาพนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าเราเป็นห่วงแหวน กลัวแหวนจะเปื้อน เอ๊ะมันจะถึงแหวนมันจะเป็นเลอะเหนอะหนะ แหวนเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า จะมีอะไรหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีแหวนเลยดีกว่าค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะใช้สเปรย์หรือจะใช้เจลล้างมือที่เป็นแอลกอฮอล์ซึ่งไม่ควรจะต่ำกว่า 70-75% แล้วเนี่ยนะคะ ท่านต้องรู้ข้อมูลหนึ่งเกี่ยวกับแอลกอฮอล์ หมายความว่าแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเลือกใช้เป็นลักษณะของเจล ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ตาม หรือเป็นลักษณะของสเปรย์ก็ตามเนี่ย ต้องมีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า 70% แล้วเวลาใช้เนี่ยต้องมากพอนะคะ มากพอที่จะสมมุติว่าเราฉีดมือ อย่าฉีดน้อยนะคะ เพราะว่าต้องฉีดแล้วให้มันเปียก และให้แอลกอฮอล์เนี่ยค่อยๆแห้งนะคะ ถูไปตามซอกมือเนี่ย เราจะต้องทำให้แอลกอฮอล์เนี่ยแห้งเนี่ยในเวลาไม่เร็วกว่า 30 วินาทีนะคะ เพราะว่าถ้าเร็วกว่า 30 วินาทีเนี่ยมันจะยังฆ่าเชื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องใช้เยอะนิดนึง แล้วก็รอแอลกอฮอล์จึงจะทำงานได้ แล้ววันนี้มีสิ่งที่อยากจะมาแนะนำเพิ่มก็คือว่า จะพกติดตัววันนี้ในกระเป๋าสตางค์ของทั้งคุณผู้ชายคุณผู้หญิง คุณผู้ชายอาจจะไม่ค่อยชอบพกกระเป๋านะคะ แต่วันนี้อาจจะต้องมีแล้วล่ะนะคะ สิ่งที่ต้องมีก็คือ อุปกรณ์ทำความสะอาด แล้วก็ของจำเป็นบางอย่างนะคะ จะเป็นเจลอย่างที่บอกนะคะ ว่าจะเป็นเจลหรือว่าจะเป็นสเปรย์ก็ได้ที่ใช้แอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า 70-75% อีกอันนะคะที่อยากจะให้มีนะคะ อีก2อันค่ะคือตะเกียบค่ะ ตะเกียบที่มีซองของมันเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไปทานอาหารที่ร้านไหนเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าช้อนส้อมมันจะสะอาดหรือเปล่า ถ้าเรามีตะเกียบบางทีมันก็ใช้แทนช้อนส้อมได้เนาะนะคะ แล้วก็เราก็ทานได้ด้วยความสบายใจ อีกอันนึงก็คือหลอดค่ะ ใครที่ชอบทานเครื่องดื่มหรืออะไรเนี่ยเอาหลอดไปเองดีกว่านะคะ แล้วก็อยากจะให้เป็นหลอดที่มีกระดาษ ถ้าเราไปในร้านอาหารที่เขา มีจัดเตรียมมาให้แล้วมีหลอดกระดาษที่สะอาดแบบนี้เราก็จะสบายใจเพราะว่าเราเป็นคนฉีกเองนะคะ มือที่ทำความสะอาดของเราแล้วเนี่ยเป็นคนฉีกหลอดเองนะคะ ฉีกเองหลอดบางอันมันจะมีตัวงออยู่ บางอันมันจะไม่มี อันนี้ไม่มีนะคะ ไม่มีแล้วก็ฉีก อย่างที่พูดนะคะว่า untouch technique คือการที่ทำให้เราเนี่ยปนเปื้อนกับเชื้อโรคน้อยที่สุดก็คือว่าฉีกเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็ใช้หลอดดูดได้ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้มีไว้นะคะ ที่เป็นห่วงมากที่สุดคือโทรศัพท์มือถือค่ะนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะเคยบอกว่า ฉีดสเปรย์แล้วเนี่ยให้เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยใส่ไปในกระเป๋า แต่คุณผู้ชายก็บอกไม่มีกระเป๋านะคะ ไม่มีกระเป๋าก็อาจจะเอากระดาษทิชชู่ของเราปูก่อน แล้วเอาโทรศัพท์วางนะคะ หรือถ้าสมมติว่ามันคิดว่าไปโดนอะไรที่ไม่สะอาดจริงๆ ก็ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์นี่แหละค่ะ ฉีดไปเลยค่ะ แล้วก็เอาทิชชู่ของเรานะคะ จำไว้นะคะจะใช้ทิชชู่ของเราหรือที่อื่นเขาเกรงใจเขาจริงๆค่ะนะคะก็รอถ้ากลัวโทรศัพท์เปียกมากนะคะก็อาจจะค่อยๆมันไม่ถึงแห้งเร็วค่ะมันจะไม่แห้งเร็วนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่เนื้อนะคะก็เช็ดเช็ดเช็ดพอสมควรแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง30 วิมันจะค่อยๆแห้งไปแล้วก็โทรศัพท์มือถือของเราก็จะสะอาดเพราะว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นอะไรที่จับบ่อยที่สุดในคนไทยขณะนี้นะคะขอย้ำนะคะการใช้เจลล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ 70-75% หรือจะเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์ก็ตามเนี่ยไม่ได้ฆ่าเชื้อโรคได้ทั้ง 100% แต่อาจจะลดจำนวนเชื้อโรคเท่านั้นนะคะนี่เป็นข้อมูลที่ต้องทราบเรายังต้องระวังด้วยวิธีการอื่นอีกนะคะพยายามหลีกเลี่ยงการกินของสดของดิบหลีกเลี่ยงการหยิบของเข้าปากนะคะให้ใช้ตะเกียบหรือว่าให้ใช้ ภาชนะใดๆก็ตามหรือไม่ก็กระดาษทิชชู่ก็ยังดีจับอย่างถ้าไปทานแซนด์วิชขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่าเอามือเปล่าค่ะถึงแม้ว่าเราจะพ่นแอลกอฮอล์เป็นอย่างดีที่สุดแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่า 100% มันจะตายหมดแต่ว่ามันลดจำนวนได้ค่ะอีกอันนึงก็คือกระดาษทิชชู่ม้วนๆแบบนี้ค่ะเอาไปจากบ้านนะคะเวลาใช้ในห้องน้ำสาธารณะเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้ถ้าเราไปใช้ของโรงแรมหรือร้านอาหารก็เกรงใจเขาใช้มากเกินไปก็เปลืองนะคะเขาบอกนิดนึงว่าจริงๆแล้วเข้าใจเรื่องโลกร้อนมากเลยไม่อยากให้เราใช้ทรัพยากรที่เป็นกระดาษหรือวัตถุพวกนี้โดยไม่จำเป็นแต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงระบาดของโรคก็อาจจะต้องสักหน่อยนะคะเดี๋ยวพ้นระยะระบาดแล้วเราก็กลับมาประหยัดใหม่เหมือนเดิมค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นข้อคิดเล็กน้อยเราไปดูในห้องน้ำกันดีกว่าค่ะว่าตอนนี้ห้องน้ำก็เป็นอันนึงที่น่ากลัวนะคะสถานที่ปิดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำวันนี้ไม่พูดเรื่องแมสเพราะว่าคุณหมอหลายท่านออกมาพูดเรื่องแมสแล้วเยอะมากละวิธีใช้แมสใช้ยังไงอะไรยังไงนะคะแต่จะพาไปดูว่าในห้องน้ำโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยนะคะเราจะต้องดูแลตัวเองยังไงที่จะเป็น untouch technique จริงๆคือทำให้เราเนี่ยไม่ปนเปื้อนหรือปนเปื้อนน้อยที่สุดไปดูกันนะคะ มาถึงจุดสำคัญอีกอันนึงนะคะคือห้องน้ำสาธารณะนะคะโดยเฉพาะโถปัสสาวะแบบนี้ซึ่งเราจะพบเห็นได้โดยทั่วไปอันดับแรกนะคะสำหรับคุณผู้หญิงนะคะกรุณาตรวจสอบก่อนว่ามันมีหยดน้ำที่เปียกอยู่หรือเปล่าถ้ามีนะคะก็ใช้กระดาษทิชชู่ที่เราเตรียมมาเองจากบ้านเนี่ยนะคะ เช็ดเช็ดแต่อย่าให้โดนนิ้วนะคะเช็ดจากที่ มันเปียก ออกก่อนตรวจดูโดยสภาพว่ามันแห้งแต่มันอาจมีเชื้อโรคได้นะคะบางทีก็อาจจะเป็นสิ่งคัดหลั่งน้ำมูกน้ำลายของคนที่เป็นโรคได้ดึงนะคะทิชชู่ที่เราเตรียมไว้มาเนี่ย สองแผ่นค่ะมันจะพาดแบบนี้ได้นะคะไม่เสียเวลาหรอกค่ะแป๊บเดียวนะคะอย่าให้มีช่องว่างที่ ตัวเราจะสัมผัสกับโถนะคะให้ตัวเราสัมผัสกับกระดาษทิชชู่เท่านั้น คิดว่าสักแค่นี้โอเคแล้วนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็ลงไปนั่งปัสสาวะได้เลยสบายใจค่ะปัสสาวะเสร็จแล้วนะคะดึงมาอีก2แผ่นนะคะ กวาดสิ่งที่เราเนี่ยได้ใส่ไปในห้องน้ำเขาเนี่ยกวาดลงไป ทิ้งขยะของให้เรียบร้อยนะคะทีนี้เราจะกดชักโครกนะคะ ระวังดีๆนะคะถ้าเรากดลงไปเลยเนี่ยนะคะขณะที่ชักโครกทำงานแล้วดูดลงไปเนี่ยละอองฝอยเล็กๆมันจะกระจายทั่วห้องพุ่งเข้าหน้าเราเรามองไม่เห็นมันเล็กมากเลยนะคะมันจะเป็น droplet เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยก่อนจะกดชักโครกนะคะจับฝาชักโครกค่ะจับแบบนี้ไม่ให้นิ้วเราโดนเหมือนกันนะคะแล้วก็ค่อยๆปิดลงปิดลงเสร็จแล้วเนี่ยเอาด้านที่ด้านนอกด้านในเนี่ยมันเห็นไหมด้านในมันโดนฝาชักโครกแล้วด้านนอกที่ยังสะอาดอยู่เนี่ยนะคะกดฝาชักโครกค่ะกดชักโครกค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ได้ทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนหรือสกปรกนะคะเพราะว่าเราใช้ทิชชู่ส่วนที่ยังไม่ได้สัมผัสกับฝาชักโครกพอชักโครกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิ้งทิชชู่นั้นไปนะคะดึงมาอีก2อันค่ะ แล้วก็เปิดฝาชักโครกให้เขาใหม่ค่ะถามว่าทำไมต้องเปิดเพราะว่าคนไทยจะกลัวนะคะเวลาเห็นชักโครกที่ปิดอยู่คนไม่กล้าเปิดเขาจะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีอะไรที่น่าตกใจอยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเราก็เปิดวิธีการนี้เนี่ยตัวเราปลอดภัยนะคะแล้วก็คนที่เข้ามาทีหลังเราก็จะรู้สึกว่ามันสะอาดด้วยนะคะมาล้างมือกันค่ะ ตั้งแต่เปิดลูกบิดประตูของห้องน้ำนะคะอย่างที่บอกเลยว่าจริงๆถ้าเป็นลูกบิดสาธารณะเนี่ยก็อยากที่จะให้ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยเปิดนะคะเปิดออกมานะคะแล้วเข้าห้องน้ำเสร็จแล้วทิ้งทิชชู่ไปสมมติว่าเราปัสสาวะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะล้างมือแล้วนะคะอย่างที่พูดนะคะข้อศอกนี้นอกจากจะใช้กดลิฟต์แล้วเนี่ยข้อศอกก็ใช้กด ก๊อกได้นะคะทำความสะอาดมือเวลาทำความสะอาดมือค่ะล้างมือเนี่ยวิธีการล้างมือเนี่ยนะคะก็กดนะคะเอาข้อมือกดส่วนใหญ่เขาจะเป็นหัวปั๊มกันแล้วก็ฟอกมือค่ะการฟอกมือเนี่ยนะคะก็คือฟอกให้หมดทั้งซอกนิ้วมาจนถึงข้อมือนะคะฟอกฟอกฟอกและที่สำคัญก็คือว่าเชื้อโรคจะหลุดนะคะตอนที่น้ำเนี่ยมันโซกคือมันชะ เอาเชื้อโรคออกไปนะคะเสร็จแล้วเนี่ยล้างจนคิดว่าสะอาดพอแล้วนะคะใช้เวลานิดนึงก็ใช้ข้อศอกเนี่ยปิดก๊อกให้เขานะคะปิดเสร็จแล้วเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่ของเรานี่แหละค่ะเช็ดมือให้แห้ง พอเช็ดให้แห้งเสร็จแล้วเนี่ย ก็แนะนำนะคะว่ายังคงแนะนำให้ใช้เจลนะคะเจลแอลกอฮอล์ 70-75% หรือสเปรย์อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ อีกครั้งหนึ่ง เพื่อทำให้มันสะอาดอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นคำแนะนำเล็กๆน้อยๆในการใช้ห้องน้ำใช้เสร็จแล้วท้ายที่สุดออกจากห้องน้ำแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะคะว่า ทิชชู่ของเราจัดการให้เรียบร้อยคิดถึงเพื่อนที่กำลังจะเดินเข้าไปเป็นคนต่อไปด้วยว่าเขาจะเจอกับอะไรที่มันไม่สวยหรือเปล่านะคะแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่จับลูกบิดเปิดเหมือนเดิมค่ะ หวังอย่างยิ่งว่าทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะคะขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคร้ายแล้วก็รวมถึงทุกคนที่ท่านรักด้วยค่ะสวัสดีค่ะ